สวัสดีค่ะเพื่อนๆ จินมาแล้วนะคะ วันนี้จินจะมาพูดในหัวข้อที่ว่า ลองให้ผู้ชายเป็นฝ่ายวิ่งตามบ้างนะคะ เราลองมาฟังดูนะเขาบอกว่าสมัยเนี้ยถึงแม้ผู้ชายจะน้อยกว่าผู้หญิงก็ตาม ผู้หญิง อย่างเราไม่จำเป็นต้องไปงอนง้อผู้ชายให้เสียเวลาเสียฟอร์มหรอกค่ะ เพราะถ้าเราสวยเลิศเชิดโสดแล้วยังไงก็ต้องมีผู้ชายที่เห็นคุณค่าของเราวิ่งตามเราเอง ดูอย่าง ทรายสลุตา ในทรายสีเพลิงสิคะ เห็นไหม แค่กระดิกนิ้วหนุ่มๆก็เล่เข้ามาหาแล้วอ่ะ แต่นั่นแค่ละครหรือเปล่า ถ้าเราจะทำให้ชีวิตจริงเป็นแบบนั้นก็ไม่ยากหรอกนะคะ เราลองมาฟังดูนะคะ เขาบอกว่า 1 ทำให้อาชีพการงานเรา perfect นั่นหมายถึงเริ่มต้นด้วยการเรียนเลยนะคะ ตั้งใจเรียนให้สุดความสามารถจนจบด้วยความตั้งใจและได้ทำงานตามที่ต้องการ เมื่อเรารักกับงานที่ทำ การทำงานแบบนั้นจะ happy มาก ส่งผลไปถึงความก้าวหน้าในอนาคตอย่างที่เขาว่า ถ้าเรามีความสุขกับการทำอะไรแล้ว เราจะทำสิ่งนั้นได้ดี และประสบความสำเร็จค่ะ เมื่ออาชีพการงานของเรามั่นคงและดี ผู้ชายที่ไหนก็อยากเข้าหาค่ะ เชื่อสินะคะ ข้อ 2 เขาบอกว่ารู้จักใช้เงินอย่างรู้คุณค่า ต่อให้คุณมีเงินเป็นร้อยเป็นล้าน ก็หมดได้ถ้าใช้เงินแบบไม่ยั้งคิด รู้จักใช้เงินให้รู้คุณค่า ที่จะทำประโยชน์กับเราได้ในอนาคต หรือตอบสนองความต้องการเราบ้าง แต่ไม่บ่อยจนเกินไป แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าให้เราเก็บเงินเอาไว้หลอกล่อผู้ชายให้เข้ามาหานะคะ เก็บเงินเอาไว้เพื่อความสุขและความสบายของตัวเองในอนาคตต่างหากค่ะ เพราะเมื่อเวลาเราอยู่คนเดียว เราก็ไม่จำเป็นต้องไปพึ่งพาอาศัยใครจริงไหมคะ ข้อที่ 3 เห็นความสำคัญของตัวเอง นั่นหมายถึงการมองตัวเองให้บวกเข้าไว้ เพื่อลดภาวะจิตใจหดหู่ที่อาจจะเกิดขึ้น ให้มองว่าเราก็มีและยังดีกว่าบางคน อย่าท้อแท้เมื่อเกิดข้อผิดพลาด อย่าหมดหวังหากไม่ได้ในสิ่งที่ต้องการ เชื่อมั่นในตัวเองว่าเราต้องทำมันได้สักวัน สร้างกำลังใจและแรงจูงใจในชีวิตของคุณให้เกิดขึ้น ให้ความสำคัญกับตัวเองอยู่เสมอ อย่าลดความสำคัญของตัวเองเพียงเพราะผู้ชายคนเดียวนะคะ ข้อที่ 4 ดูแลสุขภาพและความงามอยู่เสมอ อันเนี้ย จินว่าสำคัญนะคะ นั่นคือการดูแลสุขภาพ การทานอาหารที่ดี และออกกำลังกายให้ร่างกายแข็งแรง ห่างโรคทั้งหลายนะคะ เนื่องจากสุขภาพดีแล้วก็ควรควบคุมรูปร่างเราเนี่ยให้ดูสมส่วน รวมไปถึงดูแลผิวพรรณใบหน้าให้เปล่งปลั่งสดใส เมื่อเรามีหุ่นที่สวยเช้ง หน้าตาที่สดใส ต่อให้แต่งตัวแบบไหน แต่งหน้ายังไง หรือจะหน้าสดออกสื่อ ก็เชื่อได้เลยค่ะว่าหนุ่มๆต้องเหลียวมองหลังเป็นแน่นะคะ ข้อที่ 5 รู้จักแต่งตัวให้เข้าเทรนด์ คือนั่นก็คือเราต้องตามโลกปัจจุบันบ้างว่าโลกตอนเนี้ยมีอะไรเปลี่ยนแปลง หรือเทรนด์เสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าไปถึงไหนกันแล้ว จะได้ไม่ต้องอยู่ในสภาวะมนุษย์ป้า ตามเทรนด์ให้พอรู้ว่าสมัยเนี้ยอะไรกำลังอิน และอะไรเอาแล้ว เรียกว่าเสริมความชิลให้กับตัวเองไปไหนต่อไหน คนอื่นจะได้ไม่ได้บอกว่าเราเชยล้าหลังไงคะ ข้อที่ 6 อย่าลืมประโคมความสวยใส่ตัวเองนะคะ นั่นก็คือหมั่นเข้าคอร์สบำรุงหน้าผมเล็บผิวบ้าง และหาซื้อเครื่องสำอางแต่งหน้าเวลาออกงาน อาจจะไม่ต้องแต่งจัดอย่างกับเซเลบดารา แค่ขอให้หน้าดูมีสีสันนะคะ มีความสดใสไม่จืดชืดก็พอค่ะ จากผมฟูๆจากออกจากบ้านก็เปลี่ยนซะ ไปเข้าร้านทำผมอบไอน้ำ ให้ช่างทำผมลองแต่งทรงให้เข้ากับบุคลิกของตัวเอง นอกจากเราจะสวยแล้วยังเป็นอาหารตาที่ดีให้กับคนรอบข้างด้วยนะ ที่สำคัญเรานี่แหละที่จะรู้สึกมั่นใจสุดๆนะคะ ต่อไปข้อที่ 7 อย่าไปใส่ใจเรื่องไร้สาระคำนินทานะคะ คนเราจะมั่นใจจะสวยได้ต้องไม่อ่อนไหวไปกับคำนินทาต่างๆนานา เราจงมั่นใจว่าสิ่งที่เราทำมันเป็นไปได้ไปทำให้มันไม่ได้ไปทำให้ใครเดือดร้อนก็พอแล้วนะคะ เราจะสวยก็สวยที่เราเอง เราจะเก่งก็เก่งเพราะตัวเอง ใครจะว่ายังไงก็ช่างเขา อาจเป็นเพราะเขามีไม่ได้เท่าอย่างเรา เขาก็อิจฉาเราตามประสาของโลกมนุษย์ ก็แค่นั้นเองใช่ไหมคะ ต่อไปข้อ 8 อยู่กับเพื่อนฝูงเข้าสังคม ต่อให้สวยมั่นยังไง อีกสิ่งหนึ่งที่จะทำให้ชีวิตผู้หญิงอย่างเราดูดีขึ้นอีกนั่นก็คือการมีเพื่อนฝูง เพราะถ้าเราเอาแต่สวยมั่นใจอยู่คนเดียว คนอื่นมองก็คงเข้าใจว่าเราไม่มีใครคบ เพราะฉะนั้นเราควรรักษาเพื่อนดีๆเอาไว้ ออกงานกับเพื่อนบ้าง ไปเฮฮาสังสรรค์กับเพื่อนบ้าง อย่างน้อยก็ได้แลกเปลี่ยนทัศนคติ มุมมองความคิด และเทรนด์แฟชั่นกับเพื่อน ผู้ชายที่ไหนเห็น ว่าเรามีเพื่อนฝูงรักใคร่ก็ต้องสนใจและอยากที่จะเข้ามาทำความรู้จักกับเราอยู่แล้วล่ะค่ะ ข้อที่ 9 ไม่เป็นรองผู้ชายในฝันนะคะ เพราะฝันได้ก็ตื่นได้จริงไหม ต่อให้เขาเป็นผู้ชายในฝันก็อย่าไปแสดงท่าทีว่าเราต้องการมีชั้นเชิงในการมองโดยที่ไม่ให้เขารู้สึกว่าเป็นต่อเรา เพราะถ้าเราสวยมั่นเก่งดูดีฉลาด perfect ก็ไม่เห็นต้องวิ่งตามผู้ชายคนไหนเลย ยิ่งเรามีจริตในการวางตัวแล้วมีอะไรที่น่าค้นหา ไม่ต้องเปิดเผยออกไปซะหมด ผู้ชายไหนๆก็อยากที่จะเข้ามาค้นหาตัวคุณอยู่แล้ว เพราะถ้าคุณเปิด ทุกอย่างออกหมด ไม่มีฟอร์มเลยสักนิด พอเขาเห็นเขาก็จบไป ไม่ได้อยากจะเข้ามาดูว่าคุณมีอะไรที่น่าสนใจอีกบ้างนะคะ ข้อที่ 10 เชื่อมั่นในความเป็น คนดีและรักครอบครัว เชื่อมั่นในความดีนี่คือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับผู้หญิงทุกคน เพราะต่อให้คุณสวยรวยเก่งมากแค่ไหน แต่คุณ แลกมันมาด้วยความนิสัยไม่ดี ก็ไม่มีใครอยากจะเข้ามาคบกับคุณหรอก เพราะฉะนั้นจงเชื่อมั่นในความดีของคุณเอง จงเป็นผู้หญิงที่ดี เป็นผู้หญิงที่ทำตัวให้มีค่า ไม่ปล่อยตัวปล่อยใจไปกับสังคมในยุคสมัยที่เปลี่ยนไปแบบนี้ และรักครอบครัวมีความกตัญญูกับผู้มีพระคุณบิดามารดา นี่คือความงดงามที่สุดที่ผู้หญิงเราพึงมี เชื่อเถอะ คุณอาจจะเจอผู้ชายในฝันในโลกของความจริงเข้าสักวันหนึ่งนะคะ ทั้งหมดที่จินอ่านมานี้นะคะ จินจะสรุปว่าถ้าเรานะคะ มีความเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเองนะคะ จินเชื่อว่านะคะ ตรงเนี้ยนะคะเราจะไปได้สวยนะคะ แล้วยิ่งถ้าเราเป็นผู้หญิงที่มีพร้อมทุกอย่าง เราไม่จำเป็นต้องไปง้อผู้ชายนะคะ เราต้องให้ผู้ชายวิ่งตามเรานะคะ เรา ต้อง คือ พูดง่ายๆว่าเราต้อง มีดีนะคะ แล้วก็ให้ มีดีให้ผู้ชายเนี่ยนะคะ อยากวิ่งเข้ามาหาเรา อยากเข้ามาค้นหาเรานะคะ ฉะนั้นแล้วคลิปนี้จินก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ